ดีใหม่กันแล้ว สวัสดีใหม่แล้ว
สวัสดีใหม่
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
มีนสวัสดีครับยังมีนสวัสดีครับ
มาส่งอีกแล้ว
ปั้นนะลูกปั้นสวัสดีครับยัง
นี่ไง
เยี่ยม เยี่ยมมาก ไปขึ้นรถ
สวัสดีไหมคะ
ตามนะ
ตาลตาลเราตาลมาให้
นี่แมวตามของตามตามมาอีกเลยไปเอามา เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวของฝากก่อนนะ
เออไปเซเว่นไป
ไปไปไป
ไปส่งผ่อนของรถ
ลากันหรือยังพี่นาว่าไง
บ้านลาลาพี่นาย
เดี๋ยวมาใหม่นะ นะไม่ต้องร้องนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไม่มีที่นั่งให้หมด
ทำใจลำบากจังเลย
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องนะเนี่ย คนนี้ไม่ต้องร้องนะรู้ไหม น้องมาใหม่
ใจลำบากแล้ว
โอ้ยพี่อ้อมขึ้นรถเลยพี่อ้อม
ห้ามขึ้นรถก่อนนะ ตอนนี้ไม่อนุญาตเลยอะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะ เดินทางปลอดภัยนะมาหาน้องมินเขาพี่ปั้นใหม่นะ เพื่อนตาคุณ
เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไปนะ บายบายบุญบายบายสาวบีมบุญดิ บายสาวบีมเออบายบาย
เดี๋ยวไป พี่ซอสอ่ะ
เออ
บายบาย บายปั้น
พี่มินบายบายเลยลูก
ไปไปเนี่ย
บายบาย
ลืมการ์ตูนหรือเปล่า
เนี่ยไม่เอาไปไปเลยเนี่ย
คอกลับมาเลยนะ ลืมการ์ตูนหรือเปล่า ไหนบอกจะให้ตูนไปด้วยไง
เนี่ย เนี่ยเพื่อน พี่ปีก
เข่าบักคักนะเจ้า กำลังเศร้านี่
เนี่ย
เศร้าเหรอ แผลหายไปเหรอ เอาไปตั้งคุณเหรอ
เขาจะไปสารคาม
อ๋อ
มันเจ้าชู้เนาะ เออ เออ
เย้
บ๊ายบายจนวินาทีสุดท้าย
จุบจุบ
จัดฮอดหม่องนั่งให้ เอาผ้าห่มลงมา
ตอนนี้สาวแลนมาเลยอ่ะ
ตอนนี้มันญาติแม่ไปอ่ะ
เกือบ คันว่าแลนมานี่ไปเลยดิ
แม่น
จัดที่นั่งแล้ว
เกือบแล้ว เขาจะเอาแม่เธอไปเนี่ย
ฮู้จักแลนมาอยู่อ่ะ คือหัว
ทำไมไปข้ามเดี๋ยวตอนนี้เรียนมา เรียนมาเฮาเจ้าของบ้านเดียว
เห็นพี่ปีกขึ้นแล้ว
มันบอมบอม